สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook Kaset_In_House ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมที่รักและชื่นชอบในการปลูกต้นเคราฤาษี ทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโครงลวด อีกแบบหนึ่งนะครับที่ผม กำลังจะเปิด ให้ สั่งหรือออเดอร์ได้นะครับ ก็คือเป็นโครงลวดแบบ ลวดมงกุฎนะครับ ก็คือเป็นโครงมงกุฎ ลักษณะเป็น โครงลวด เหมือนรูปตัว ยู สลับไปมานะครับ นะครับเพื่อนๆน่าจะเพื่อนๆที่ปลูกต้นเคราฤาษีก็น่าจะเคยเห็นโครงลวดแบบนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามี มีเพื่อนๆหรือพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ทำโครงลวดตัวนี้ขายอยู่ใน เพจต่างๆหรือกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับต้นเคราฤาษีนะครับ ก็มีคนทำมาขายหลายคนอยู่นะครับ แต่วันนี้สำหรับโครงลวดที่ผมได้ทำขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็คือ จะมีความแตกต่างจากโครงลวดของคนอื่น ก็คือในเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดของตัวเส้นลวดที่ใช้ มาดัดทำเป็น ลวดมงกุฎตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีขนาดใหญ่กว่า ทั่วๆไปนะครับ โดยปกติที่ผมเคยเห็นทั่วๆไปเขาจะ ใช้ลวดขนาดนี้นะครับ ก็คือ เป็นลวดไซส์เดียวกับที่ ที่เอาไปทำลวดสามขานะครับ ที่ผมสังเกตหลายๆท่านทำมาขายก็คือไซส์อยู่จะอยู่ประมาณ ลวดที่เอามาทำลวดสามขานะครับ ถ้าลองวัดดูก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งมิลหรือถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ นี่นะครับ ส่วนโครงลวดที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผมจะใช้ลวดขนาดสองมิลนะครับ นี่นะครับ ขนาดสองมิล ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็คือวัดให้ดูว่าผมจะใช้ลวดขนาดประมาณสองมิลนะครับ ซึ่ง ข้อดีของการที่ใช้ลวดเส้นใหญ่นะครับ ก็คือมันจะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เวลานำไปใช้นะครับ มันจะไม่ย้วยนะครับ ลวดมันก็จะไม่ย้วยแล้วก็แข็งแรงนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราใช้ลวดเส้นเล็กไปนะครับ ก็ถามว่าใช้งานได้ไหม ก็คือใช้ได้งานใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มี พี่ๆบางท่านนะครับเขาอยากได้ลวดที่มีความ คงทนแข็งแรงนะครับเขาก็เลยเคยถามผมมาว่า รับทำโครงลวดเครามงกุฎไหมเห็นเวลาผมทำงานแต่ละชิ้นมาผมจะเน้นความแข็งแรงนะครับ ผมก็เลยลองมานั่งทำแบบดูนะครับแล้วก็ลองดัด มาเป็นโครงโครงลวดแบบมงกุฎอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ข้อดีของลวด ลวดที่ใช้มาทำที่มันมีความหนากว่า แบบปกตินะครับ ความหนากว่าที่ทั่วๆไปทำกันนะครับก็คือข้อดีก็คือ ความแข็งแรงนะครับการย้วยของโครงเนี่ย จะน้อยกว่านะครับเวลาเรานำไปไปร้อยหรือ นำไปแขวนเขาก็จะค่อนข้างจะ คงสภาพของโครงลวดไว้ได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นโครงลวดที่เส้นเล็กๆนะครับเนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับมันจะอ่อนมากเลยนะครับ นี่นะครับมันจะอ่อนมาก แล้วก็เสียรูปได้ง่ายนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ก็คือโครงลวดที่ใช้ลวดขนาด เล็กมาทำนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าความแข็งแรงทนทานก็จะน้อยกว่าตามขนาดของโครงลวดนะครับตามขนาดของเส้นลวดที่นำมาทำแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ต่างกับโครงลวด เครามงกุฎ ที่เพื่อนๆเคยใช้มาก็คือใช้เหมือนกันนะครับก็คือนำตัวต้นเคราฤาษีมาร้อยตรงบริเวณช่องนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้เป็นด้านบนนะครับก็ต้องหาช่องที่ อยู่ อยู่ส่วนล่างนะครับอันนี้คือด้านบนอันนี้คือด้านล่างก็ต้องแขวนต้นเคราฤาษีเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับมันก็จะสับสลับร่องไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูป ตัวอย่างที่ผมได้ร้อยต้นเคราฤาษีไว้แล้วมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับโครงลวดตัวนี้ผมรับทำแค่ตัวโครงลวดอย่างเดียวนะครับจะไม่มีลวดสามขาแถมไปให้นะครับเพื่อนๆต้องไปหาใส่กันเอาเองนะครับ หรือจะใช้เป็นเชือกผูกเอาก็ได้นะครับก็เนื่องจากว่าถ้าเรามีลวดสามขา ให้ไปด้วยมันจะมีปัญหาตอน packing ของนะครับ ต้องใช้กล่องใหญ่แล้วเพื่อนๆก็จะต้องเสีย ค่าจัดส่งแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากงอนะครับ ถ้าเกิดลวดสามขาถ้าเราต้องการจะ packing ไปในกล่องเล็กๆ เราต้องงอลวดนะครับ ซึ่งปกติลวดเขาจะทำเป็นเส้นตรงสวยงามมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรางอ ลวดมันก็จะทำให้เพื่อนำไปแขวนมันดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แถมไปให้นะครับ ก็คือจะรับทำแค่ตัวโครงลวดอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มานำเสนอโครงลวดตัวนี้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งผมทำโครงลวดเครามงกุฎแบบนี้นะครับ โดยโครงลวดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เป็นโครงลวดขนาดหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณหกนิ้ว ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะสั่งผมทำโครงลวดแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามา ในข้อความของเพจเกษตรอินเฮาส์ได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องราคาค่าจัดส่งเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะทำต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ